เค ตัวที่สองก็เป็นเรียกว่าเป็นซีรีส์เป็นเทคโนโลยี liposomal เช่นกันนะคะ แต่ตัวนี้คือวิตามิน ดี สาม อยากจะบอกว่าวิตามิน ดี สาม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มาแรงไม่แพ้กันกับตัวแมกนีเซียมนะคะอ่ะ ดี สาม คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ แล้วก็ตัวนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะอ่ะมาพูดถึงตัววิตามิน ดี สาม ก่อนว่าวิตามิน ดี สาม คืออะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบอีกชื่อเรียกหนึ่งของเขานะคะ ก็เรียกว่าอาจจะเรียกยากหน่อย โคเลแคลซิเฟอรอล โคเลแคลซิเฟอรอล นะคะ อันนี้เป็นอีกชื่อเรียกหนึ่งของวิตามิน ดี สาม นะคะ วิตามิน ดี อย่างที่บอกคือเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ วิตามินที่ละลายในไขมันมีอะไรบ้าง เอ ดี อี เค ที่เราท่องมาตั้งแต่เด็กเนาะ เอ ดี อี เค มีแค่สี่ตัวนี้ที่ละลายในไขมันนะคะ ดังนั้นเนี่ยการดูดซึมหรือการขับออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อนข้างมีข้อจำกัดนะคะ และการที่เราจะทานแล้วก็ดูดซึมให้ได้ดีเนี่ย พวกวิตามินที่ละลายในไขมันเนี่ย เราก็ต้องทานพร้อมมื้ออาหารหรือหลังอาหารนั่นเองอ่ะแต่เมื่อเรามีนวัตกรรม liposomal เนี่ย เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูดซึมและ เพราะว่าไอ้ตัวที่มันมาห่อหุ้มตัววิตามิน ดี สาม ไว้เนี่ยอ่ะมันสามารถที่จะซึมผ่านนะคะ เข้าสู่เซลล์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อย่างดีเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะคะอ่ะซึ่งตัววิตามินดีเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยร่างกายเราได้รับจากไหนสร้างจากอะไรต้องบอกว่าอย่างแรกเลยค่ะ เป็นวิตามินที่ร่างกายเราเนี่ยจะผลิตได้สร้างได้ก็ต่อเมื่อเราต้องโดนแสงแดด ต้องสัมผัสกับแสงแดดนะคะ และได้จากอะไรอีกบ้างนะคะ นั่นก็คือจากอาหารนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่เห็นไหมคะ จะมีไขมัน อย่างเช่นปลาที่มีไขมันสูง อย่างเช่นพวกแซลมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไข่แดงนมนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องรับประทาน ค่อนข้างมีไขมันกลุ่มนี้นะคะ มีวิตามิน ดี สาม สูงนั่นเองนะคะ และอย่างที่บอกการที่ร่างกายได้รับวิตามิน เกี่ยวข้องหรือมีหน้าที่สำคัญยังไงบ้างนะคะ กับร่างกายของเรา ดี สาม อย่างที่เราทราบกันเนาะ ก็จะเกี่ยวกับพวกกระดูกนะคะ กระดูก การเสริมสร้างกระดูก ทำให้กระดูกของเราเนี่ยมีความแข็งแรง มวลกระดูกหนาแน่นนะคะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับพวกระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ หลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ ใช่ไหมคะ ก็อาจจะได้ยินคุณหมอหรือนักวิชาการหรือบทความเพิ่มมากขึ้นว่าให้ทานวิตามิน ดี สาม จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บางครั้งเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยออกไปรับแสงแดดบ้างตอนเช้าก็จะช่วยเนี่ยแหละค่ะมันการเสริมสร้างวิตามิน ดี สาม ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็เกี่ยวข้องกันกับพวกการทำงานของระบบกล้ามเนื้อนะคะ เส้นประสาทก็จะมีความคล้ายๆกันกับในส่วนของแมกนีเซียมนะคะ อ่ะดังนั้นวิตามิน ดี สาม เนี่ยค่ะก็จะมีความจำเป็นต่อการดูดซึมนะคะพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นแล้วก็ร่างกายนำไปใช้ในการสร้าง เนื้อกระดูกแล้วก็เนื้อฟันแล้วก็ความแข็งแรงของกระดูกและฟันนั่นเองนะคะแล้วก็การทำงานของกล้ามเนื้อระบบประสาทภูมิคุ้มกันนะคะเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ พบว่าวิตามิน ดี สาม เนี่ยก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้นะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะต้องได้ปริมาณวิตามินให้เพียงพอนะคะ ความสำคัญของวิตามินอันนี้ก็มา grouping ให้ เข้าใจง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือช่วยมีความสำคัญมีประโยชน์มีบทบาทเกี่ยวกับสุขภาพของกระดูกนะคะเพราะว่าตัววิตามิน ดี สาม ก็จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการนำแร่ธาตุนะคะพวกอย่างที่บอกเมื่อกี้แคลเซียมฟอสฟอรัสนะคะไปเสริมสร้างกระดูกให้เพียงพอนั่นเองแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพหัวใจนะคะวิตามินดีเองเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดเบาหวานนะคะแล้วก็พวกกลุ่มอาการที่เกี่ยวกับเมตาบอลิกก็คือเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญหรือว่าโรคอ้วนด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของกล้ามเนื้อค่ะวิตามินดีเองก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการหดตัวการคลายตัวของกล้ามเนื้อแล้วก็การนำส่งกระแสประสาทเหมือนกันนะคะแล้วก็ในแง่ของสุขภาพสมองเนี่ยวิตามินดีหรือวิตามิน ดี สาม เนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคสมองเสื่อมโรคพาร์กินสันหรือพวกโรคจิตเภทโรคแบบ mental health โรคสุขภาพจิตต่างๆมาดูว่าแล้วการขาดวิตามินเนี่ย เกิดขึ้นอย่างไรแล้วมันส่งผลต่อสุขภาพอย่างไรบ้างนะคะอ่ะการขาดวิตามิน ดี สาม เนี่ยนั่นก็คือหมายถึงการที่เรามีวิตามินดีไม่เพียงพอนะคะสามารถพบได้ค่ะเกิดขึ้นได้ทั้งใน เด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะคะและก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้การขาดวิตามินดีเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาระดับโลกเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะโดยอันนี้จากการศึกษาเนี่ยนะคะก็บอกว่าอ่ะพบว่าประชากรประมาณพันล้านคนทั่วโลกเลยนะคะที่มีภาวะขาดวิตามินดีนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วโลกเองเนี่ยก็มีปริมาณวิตามินดีที่ไม่เพียงพอนะคะอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะก็ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของวัยผู้ใหญ่มีภาวะขาดวิตามินดีหรือแม้แต่ยุโรปเองนะคะต้องบอกว่าทาง ฝั่งอเมริกายุโรปหรืออะไรพวกนี้ค่ะเขาจะ หน้าหนาวใช่ไหมคะซึ่งช่วงระยะเวลาของหน้าหนาวของเขาอ่ะมันกินระยะเวลาหลายเดือนมากๆเลยดังนั้นเนี่ยการที่ เขาได้รับปริมาณแสงแดดค่อนข้างน้อยจะถ้าเกิดคุณลอง search อ่านบทความอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นได้เลยว่า กลุ่มคนทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกาฝั่งที่แบบว่าบ้านเขาหนาวนานๆอย่างเงี้ยค่ะเขามักจะมีภาวะ ซึมเศร้าค่อนข้างเยอะนะคะก็เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่ได้รับวิตามินดีจากแสงแดดนั่นเองนะคะเพราะว่าภาวะขาดวิตามินดีเนี่ยค่ะมักจะกับอย่างที่บอกว่าคนที่อาจจะอยู่ในโซนหรือในทวีปได้รับปริมาณแสงแดดน้อยนะคะมีระยะเวลา ซีซั่นฤดูกาลหนาวค่อนข้างนานนะคะ หรือว่าคน เม็ดสีผิวเข้มนะคะ สีผิวค่อนข้างขอโทษค่ะ มีปริมาณเม็ดสีเมลานินเนี่ยสูงนะคะ ก็จะทำให้การสังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดเนี่ยมันสังเคราะห์ได้น้อยกว่านะคะ แล้วก็คนที่เนี่ยปกปิดสวมเสื้อผ้าคลุมแขนอย่างที่บอกค่ะ คือยิ่งสาวไทยสาวเอเชียเนี่ยก็จะมีความกลัวกลัวแดดใช่ไหมคะ ไม่อยากโดนแดดไม่อยากผิวคล้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็จะทำให้ปกปิดนะคะ การร่างร่างกายผิวหนังเนี่ยจากแสงแดดนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ย ผิวหนังเราร่างกายเราเนี่ยไม่ได้สังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดนะคะ ให้มากเท่าที่ควร รวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยค่ะ ผู้สูงอายุเนี่ยเขาความสามารถในการสังเคราะห์วิตามินดีได้น้อยลงกว่าคนวัยหนุ่มสาวนะคะ รวมไปถึงผู้ป่วยบางโรคค่ะ อย่างเช่นคนที่เป็นโรคไตโรคตับหรือโรคทางเดินอาหารเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการดูดซึมอะค่ะ อย่างที่บอกก็คือการดูดซึมของลำไส้ระบบการดูดซึมในร่างกาย ดูดซึมพวกวิตามินดีเนี่ยได้น้อยลงนะคะ ก็เลยนำไปสู่ภาวะการขาดวิตามินดี นี่ค่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้พูดถึงสถานการณ์ทั่วโลกแล้วใช่ไหมคะ โอเค เมืองไทยเราเจอแดดตลอดค่ะ อาจจะไม่ได้เหมือนฝั่งยุโรปหรืออเมริกานะคะ ที่แบบเขาไม่ค่อยเจอแดด ส่วนใหญ่ต่างชาติเวลามาเมืองไทยเนี่ย โอ้โห แบบเป็นสวรรค์เลยค่ะ เพราะเขาได้เจอแดด จะเห็นว่าทำไมเขาถึงชอบอาบแดดนะคะ เพราะว่าบ้านเขาไม่ค่อยได้โดนแดด ก็ต้องเทควิตามินดี แต่ในขณะที่คนไทยเองบ้านเรามีแดดนะคะ เต็มที่แต่คนไทยก็มีแนวโน้มขาดวิตามินดีเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะคนกลุ่มไหน ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนวัยทำงานค่ะ ที่แบบอาศัยอยู่ในเมืองใช่ไหมคะ ออกจากบ้านแต่เช้า ก็อยู่ในรถรถติดนะคะ ไม่ค่อยได้โดนแดดใช่ไหมคะ อ่ะ เข้าออฟฟิศทำงานออกมาก็คือเย็นและไม่มีแสงแดดนะคะ หรือบางคนก็อาจจะอาศัยอยู่ในเอ่อ ละแวกหรือว่าที่ที่มันเป็นตึกสูงไม่ค่อยได้โดนแดดนะคะ เอ่อ คนที่แบบทาครีมกันแดด บ่อยๆแบบตลอดเวลาคือชีวิตแทบจะแบบกลัวปกป้องแสงแดดสุดๆ หลีกเลี่ยงแสงแดดสุดๆ อย่างเงี้ยร่างกายก็จะไม่ได้รับวิตามินดีเลยนะคะ ไม่ได้สังเคราะห์วิตามินดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ถ้าเราขาดวิตามินดีเนี่ยมันจะส่งผลเสียกับสุขภาพหลายอย่างเลยค่ะ นั่นก็คือพวกเรื่องปัญหาในเรื่องของกระดูกนะคะ ก็จะทำให้กระดูกเนี่ยมีความอ่อนไม่แข็งแรงไม่หนาไม่แน่นนะคะ กระดูกไม่แข็งแรงก็จะนำไปสู่กระดูกพรุนกระดูกเสี่ยงเปราะแตกหักง่ายนะคะ รวมไปถึงกล้ามเนื้อล้าอ่อนแรงนะคะ อ่อนล้าได้ง่าย ภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ ก็ไม่สบายบ่อยติดเชื้อโรคต่างๆนะคะ เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจ เบาหวานโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็โรคมะเร็งบางชนิดได้ค่ะ แล้วอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงของการขาดวิตามินดีบ้างก็อย่างที่บอกอันดับแรกเลยแสงแดดเนาะเป็นเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสังเคราะห์วิตามินดี นั่นก็คือการสัมผัสแสงแดดน้อยนั่นเองอ่าแล้วก็การบริโภคอาหารที่มีวิตามินดีเนี่ยไม่เพียงพอไม่ว่าจะเป็นปลาไข่หรือผลิตภัณฑ์จากนม เดี๋ยวนี้คนก็แพ้นมกันค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยทานนมหรือปลาที่มีไขมันสูงเอ่อแซลมอนอย่างเงี้ยก็ราคาสูงใช่ไหมคะ ทานบ่อยๆในปริมาณเยอะก็คงจะไม่ไหว ดังนั้นเนี่ยการที่เราเลือกรับประทานวิตามินดีที่เป็นเสริมอาหาร แล้วก็มีปริมาณบ่งบอกที่ชัดเจน คือเขาคุมมาปริมาณกำหนดมาให้แล้วว่าในหนึ่งเม็ดเนี่ยมีเท่านี้มิลลิกรัม มีเท่านี้ ไอ ยู จะเป็นปริมาณที่เหมาะสม พูดง่ายๆว่าเรา หรือกินเนี่ยเทคเนี่ยได้ง่ายกว่าโดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของทานเกินไหมทานถึงไหมอ่ะแล้วก็ในแง่ของอายุด้วยค่ะ อย่างเช่นอ่าทารกแรกเกิดก็อาจจะยังไม่ได้แบบโดนแสงแดดใช่ไหมคะถึงอ่าวัยรุ่นวัยทำงานอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ ก็อาจจะแบบ หลบเลี่ยงแสงแดดไม่ค่อยได้โดนแสงแดดกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยมีความสามารถในการสังเคราะห์วิตามินดีได้น้อยกว่าวัยหนุ่มสาวนะคะมาดูตัวนี้ค่ะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือนี่ค่ะ วิตามินดีที่เป็น liposomal นะคะ ก็คือใช้นวัตกรรม liposomal นั่นเอง แล้วก็มีแมกนีเซียมซิเตรตแมกนีเซียมออกไซด์นะคะ แล้วก็แน่นอนเราจะต้องใส่ตัว ascorbic วิตามินซีเข้าไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างทั้งของการไปเสริมสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนกระดูกนะคะ แล้วก็พวกหลอดเลือดให้มีความยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็ช่วยเสริมสร้างในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะวิตามิน เค ทู นะคะ ตัวนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าได้จากการหมักของเชื้อที่เขาผลิตตัวเนตโตะเนตโตะก็คือถ้าเกิดบางคนก็จะเรียกว่าถั่วเน่าอ่ะอาหารญี่ปุ่นนะคะถั่วเหลืองที่เขาหมักแล้วก็ยืดยืดนะคะอ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นวิตามิน เค ทู ธรรมชาติจากอันนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวอะโววิด้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาตินะคะ เหมือนกันก็คือจากถั่วเหลืองค่ะ ซึ่งก็จะมีสารสำคัญทั้งแบบไฟโตสเตอรอลแล้วก็เอ่อ mixed tocopherol ก็คือพวกวิตามิน อี มาดู ของแต่ละตัวกัน อ่ะ liposomal วิตามิน ดี สาม อ่ะ แอมจะไม่ลงลึกแล้ว เราจะพูด เราพูดคุณประโยชน์ คุณสมบัติของ ดี สาม กันไปแล้วเนาะ ที่เกริ่นมาเมื่อกี้ค่ะว่าช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกระดูก ฟัน ระบบภูมิคุ้มกัน หลอดเลือดหัวใจ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเป็นทางบาสบริษัทบาสเนี่ยเขาก็เอาไลโปโซมนะคะ มาห่อหุ้มตัววิตามิน ดี สาม เพื่อที่จะให้มันมีความคงตัวมากขึ้น ดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะ แน่นอนว่าก็จะไปเพิ่ม bioavailability หรือพูดง่ายๆ ภาษาไทยให้เข้าใจง่ายก็คือเห็นผลน่ะออกฤทธิ์ในร่างกายนำไปใช้ได้อย่างสูงสุด อันนี้ก็อธิบายอีกค่ะว่าแล้ว liposomal ดี สาม ของของบาสเนี่ยที่เอาเอามาผลิตเนี่ยค่ะเขาผลิตมาจากไหนนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น ดี สาม ที่ได้มาจากธรรมชาติค่ะ ได้มาจากไลเคนอันนี้เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของไลเคนนะคะ Cladonia rangiferina พูดง่ายๆไลเคนคืออะไรไลไลเคนเป็น เป็นเสมือนพืช เป็นเขียวๆที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ พูดง่ายๆว่ามันคือ สาหร่ายสีเขียวผสมกันกับรา นะคะ ถ้าเกิดจะให้จัดหมวดหมู่ ซึ่งก็ถือได้ว่าเอ่อเป็นวิตามิน ดี สาม ที่ได้จากแหล่งของพืชธรรมชาตินะคะเอ่อคนที่ทานมังสวิรัติทานเจหรือว่าวีแกนเนี่ยค่ะ สามารถทานได้ อันนี้เขาก็บอกถึงปริมาณความเข้มข้น ปริมาณวิตามิน ดี สาม อะค่ะ ที่อยู่ในตัวผงไลโปโซวิตนะคะ ว่ามันมีความเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือช่วยทำให้การดูดซึมดีขึ้น เห็นผลได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้อาจจะขอผ่านไปเลยนะคะ ก็คือได้อธิบายไปหมดแล้วในเรื่องของเทคโนโลยีไลโปโซมอลเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะคะอ่ะผู้ที่แพ้อาหารสามารถทานได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีสารอะไรเอ่อไม่ว่าจะเป็นสารกันเสียหรือสารอะไรที่มันไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่แพ้อาหารนะคะ ปราศจากแอลกอฮอล์ตัวทำละลายอินทรีย์อื่นๆค่ะอ่ะอันนี้ก็คุณสมบัติของไลโปโซวิตนะคะ แน่นอนเขาก็จะมีเสถียรภาพหรือมีความคงตัวสูงนะคะ ก็เก็บรักษาได้นานขึ้นนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องว่าโอ๊ยเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องตรงนี้แบบมันจะสูญสลายมันจะถูกทำลายไหม ไม่ค่ะ เพราะว่าเขามีไลโปโซมอลห่อหุ้มอยู่นะคะ แล้วก็ละลายน้ำได้ดีนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ง่าย ดูดซึมได้ดีนะคะ ประสิทธิภาพก็จะสูงกว่าวิตามิน ดี สาม ฟอร์มอื่นๆในท้องตลาดที่ไม่ใช่ไลโปโซมอลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอธิบายทางเทคนิคของเขาค่ะ ในเรื่องของความเข้มข้นอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ว่าให้หน่วยกี่ ไอ ยู ส่วนใหญ่วิตามิน ดี สาม อะค่ะ เขาจะวัดหน่วยเป็น ไอ ยู เนาะ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นแมกนีเซียมจะเป็นมิลลิกรัมใช่ไหมคะ เมื่อกี้อันนี้ ไอ ยู ก็จะเป็นหน่วยวัดสากลในการว่าอ่ะคุณจะต้องได้รับวิตามิน ดี สาม กี่ ไอ ยู ต่อวันอ่ะอันนี้ก็จะเป็นความเข้มข้นของโคเลแคลซิเฟอรอล อย่างที่บอกว่าเป็นชื่อของเอ่อปริมาณวิตามิน ดี สาม เลยนะคะ อย่างเช่นใน หนึ่ง กรัมเนี่ยก็จะมี สองร้อยห้าสิบ ไมโครกรัม ซึ่งก็จะเทียบเท่ากับตัว หน่วย หมื่น ไอ ยู นะคะ แล้วขนาดอนุภาคเฉลี่ยของไลโปโซมของเขาอีกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสอง นาโนเมตร ต้องบอกว่าไลโปโซม เกือบทุกตัวทุกซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมหรือวิตามิน ดี สาม ของบาสเนี่ยค่ะ เขาจะคุมอนุภาคเมื่อกี้ค่ะที่ที่แอมได้เกริ่นไปเนาะสำหรับตัวแมกนีเซียมอ่ะเขาจะคุมอนุภาคให้มีค่า ไม่เกิน ห้าร้อย ซึ่งโดยเฉลี่ยเขาจะอยู่ประมาณนี้แหละ สองร้อย นาโนเมตรนะคะ แล้วแต่ละอนุภาคอ่ะจะเท่าๆกันด้วยนะคะ การที่มันเท่ากันสม่ำเสมอกันแบบนี้มันมีข้อดียังไง มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าพอทานเข้าไปเนี่ยการกระจายตัวมันไม่กระจุกใช่ไหมคะ มันกระจายตัวซึมผ่านเยื่อบุได้ดีก็จะดูดซึมได้ดีได้เต็มที่นะ อันนี้ก็ทำการทดลองเหมือนกันค่ะอ่ะ ให้กลุ่มทดลองรับประทานอาหารเสริมวิตามิน ดี สาม นะคะ เป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์ แล้วก็วัดปริมาณความเข้มข้น ยี่สิบห้า โอ เอช นะคะ หรือว่าพูดง่ายๆว่าวัดปริมาณความเข้มข้นของวิตามินดีนี่แหละอ่ะ จะดูว่าเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยมีวิตามินดีซึมผ่านเข้าสู่เลือดเนี่ยดูดซึมเข้าไปในเลือดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ conventional ก็คือวิตามินดีสามฟอร์มทั่วๆไปแบบดั้งเดิมอ่ะ อันนี้ของเราแบบนวัตกรรมค่ะ ไลโปโซวิตหรือไลโปโซมอล เห็นไหมคะว่าแท่งกราฟสูงกว่า นั่นก็คือปริมาณวิตามิน ดี สาม ที่อยู่ในเลือดเนี่ยสูงกว่าถึง แปดสิบ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลย ก็ยืนตัว liposomal หรือไลโปสวิต ดี สาม ทานแล้วมีประสิทธิภาพในการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็ให้ผลหรือให้คุณประโยชน์กับร่างกายได้อย่างเต็มที่ได้มากกว่าวิตามิน ดี สาม ฟอร์มอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ พูดถึงข้อดีของ liposomal นะคะ อันนี้ขออนุญาตผ่านเลย เพราะว่าพูดถึงนวัตกรรมเหมือนกัน ต่างแค่ตัวที่เอามาจับนะคะ ตัวต่อมาค่ะ แมกนีเซียมซิเตรตค่ะ ตัวนี้ใส่เสริมเข้ามาด้วยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นตัว ต้องทำงานร่วมกันกับวิตามิน ดี สาม ใช่ไหมคะ ในการที่จะไปช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกนะคะ แล้วก็การทำงานของพวกหลอดเลือดหัวใจที่สำคัญก็คือช่วยเสริมในเรื่องของการนอนหลับทำให้ผ่อนคลายได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่แมกนีเซียมออกไซด์ด้วยนะคะ เสริมกันทั้งสามฟอร์ม แล้วก็วิตามินซีค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นวิตามินซีก็จะช่วยกระตุ้นทั้งในเรื่องของการสร้างสังเคราะห์คอลลาเจนนะคะ ทำให้หลอดเลือดของเราอะค่ะ มันมีความยืดหยุ่นได้ดี หลอดเลือดไม่ แห้งไม่เปราะนะคะ ไม่แข็งแตกง่าย นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดหลอดเลือดเรายืดหยุ่นได้ดีเนี่ย การสูบฉีดเลือดนะคะ การนำพาสารอาหารต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นไปได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูพวกบาดแผลอะไรต่างๆเนี่ยได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้อย่างที่ทราบกันดีก็ช่วยเสริมในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ไปเสริมฤทธิ์กันกับตัววิตามิน ดี สาม ต่อไปวิตามิน เค สอง ค่ะ ตัวนี้เขาก็มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเมนาควิโนนนะคะ เค สอง อย่างที่บอกเมื่อกี้ เอ ดี อี เค ใช่ไหมคะ K ก็เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้วิตามิน K จากไหนบ้างก็อย่างเช่นพวกตับใช่ไหมคะ ซึ่งบางทีตับกับไข่แดงเนี่ยถ้าเราทานมากจนเกินไปเนี่ยก็เสี่ยงกับคอเลสเตอรอลหรือไขมันสูงอีกใช่ไหมคะ หรือว่าอย่างเช่นพวกชีสอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงพวกอาหารหมักดองอย่างเช่นนัตโตะนะคะ ซึ่งนัตโตะเนี่ยเป็นอาหารดั้งเดิมของญี่ปุ่นค่ะ ก็คือเป็นการเอาถั่วเหลืองเนี่ยค่ะมาหมักกับเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งเชื้อแบคทีเรียนั้นเนี่ยก็คือตัว Bacillus subtilis นะคะเป็น Bacillus subtilis natto ก็คือเป็นเชื้อที่ใช้ในการหมักทำนัตโตะโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งตัววิตามิน K ที่เราใช้ในในตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็นฟอร์มนี้ค่ะ เมนาควิโนนเซเว่นหรือ เอ็ม เค เซเว่น นะคะ ก็คือได้จากแบคทีเรียที่ใช้ในการหมักนัตโตะเนี่ยแหละค่ะ ก็คือถือได้ว่าเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยปริมาณวิตามิน K แล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ในฟอร์มที่เรียกว่า encapsulate encap เนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับตัว liposomal ก็คือเป็นการห่อ encap หุ้มมันเอาไว้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เหมือนกับไลโปโซมที่ว่ามีความคล้ายคลึงกับเยื่อบุผนังเซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ก็คือ encap เอาไว้ช่วยปกป้อง นะคะ สารตัววิตามิน K เนี่ยไม่ให้ถูกทำลายหรือสูญสลายได้ง่ายนะคะ โดยความร้อนกรดออกซิเจนหรือ เอนไซม์อ่ะ เหมือนกันค่ะวิตามิน เค ทู นะคะก็ดีต่อสุขภาพกระดูกนะคะแล้วก็สุขภาพหัวใจนะคะเพราะว่าวิตามิน เค เนี่ยเขาก็จะทำงานร่วมกันกับวิตามิน ดี นะคะในการสร้างกระดูกนั่นเองแล้วก็ช่วยป้องกันการสะสมของแคลเซียมในหลอดเลือดด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของใจอย่างที่บอก เค ทู ก็ป้องกันการสะสมของแคลเซียมในหลอดเลือดนะคะถ้าเกิดว่าหลอดเลือดเรามีแคลเซียมเยอะเกินไปหรือมาสะสมอยู่ในหลอดเลือดเนี่ยมันก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยสูญเสียความยืด หลอดเลือดก็จะมีความแข็ง นะคะอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดพวกโรคหลอดเลือดหัวใจได้ เลือดไหลเวียนได้ไม่ดีนะคะอ่ะ เค ทู ก็ยังเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดอีกนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่ขาดวิตามิน เค ทู เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบเลือดออกง่ายมีรอยฟกช้ำได้ง่ายนะคะดังนั้นก็ไม่ควรจะขาด เค ทู นะคะแล้วก็สุขภาพฟันก็เกี่ยวข้องเช่นกันนะคะแล้วก็เรื่องของการทำงาน สมองนะคะก็พบจากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าวิตามิน เค ทู เนี่ยมีบทบาทนะคะต่อการทำงานของสมองด้วยนะคะโดยส่งผลเกี่ยวกับการผลิตไขมันในสมอง แล้วก็เรื่องสุขภาพผิวนะคะวิตามิน เค ทู ก็ช่วยรักษาความยืดหยุ่นลดเลือนริ้วรอยของผิวด้วยอ่ะดังนั้นเนี่ยก็เอ่อถ้าเราขาดวิตามิน เค เนี่ยอย่างที่บอกก็อาจจะทำให้เลือดออกแล้วก็ฟกช้ำได้ง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยก็หรืออาจจะก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของพวกกระดูกไม่แข็งแรงปัญหาเรื่องหัวใจนะคะเพราะว่าวิตามิน เค เองเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเต้นของหัวใจการบีบตัวของหัวใจด้วย อ่ะอันนี้แหละค่ะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคนที่ผู้ที่กำลังรับประทานพวกยาสลายลิ่มเลือดละลายลิ่มเลือดอันนี้ก็อาจจะแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานอ่ะตัวสุดท้ายแล้วค่ะอะโววิด้านะคะตัวนี้ก็ที่บอกว่าเป็นสารสกัดจากพืชนะคะผสมกันนะคะ มีถั่วเหลืองมีเอ่ออะโวคาโดด้วยนะคะแล้วก็เป็นพวกไฟโตสเตอรอลนะคะตัวนี้ก็เน้นไปในเรื่องของสุขภาพของข้อต่อค่ะเอ่อเวลาคนเราเนี่ยอายุเพิ่มขึ้นหรือเราใช้ข้อต่อบ่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะคนที่แบบวิ่งออกกำลังกายเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราไม่เสริมไม่ maintain ไม่ทานพวกคอลลาเจนหรืออะไรพวกนี้เสริมเข้าไปนะคะหรือว่าพวกแมกนีเซียมแคลเซียมอย่างเงี้ยค่ะข้อต่อเราก็อาจจะไปเร็วกว่าคนอื่นนะคะดังนั้นก็ควรจะต้องทานพวกนี้เสริมด้วยนะคะแล้วก็พวกน้ำในข้อต่ออะไรพวกนี้ก็จะลดลงด้วยก็จะทำให้เกิดอาการข้อฝืดอะไรเงี้ยค่ะได้นะคะ เอ่อแล้วก็เขาเรียกอะไรความความเปราะบางความแข็งแรงของกระดูก หรือที่เรียกว่า cartilage จากไขข้อก็คือเป็นส่วนที่ต่อกันระหว่างกระดูกสองชิ้นอย่างเงี้ยค่ะโดยส่วนใหญ่จะเป็นข้อเข่าข้อต่อสะโพกอย่างเงี้ยค่ะที่คนมักจะมีปัญหาในเรื่องของข้อต่อเสื่อมหรือปวดหรือฝืดบ่อยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ตัวนี้ค่ะจะมาช่วยตอบ ครอบคลุมเลยค่ะการทำงานของอโวบิด้าเนี่ยก็คือจะช่วยทั้งในเรื่องของการป้องกันนะคะซ่อมแซมแล้วก็ กระดูกอ่อนนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการไปกระตุ้นการสร้างพวกคอลลาเจนอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ไปทำให้น้ำในไขข้อเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นแน่นอนว่าข้อต่อก็จะไม่ติดไม่ฝืดนะคะลื่นไหลเคลื่อนไหวได้ดีก็อันนี้เป็น สารสกัดตัวอื่นๆนะคะ ที่มักจะใช้ในเรื่องของสุขภาพข้อต่อ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดรไอตินนะคะ กลูโคซามีน แต่กลูโคซามีนเนี่ยบ้านเราตีเป็นยาเนาะ ในอาหารเสริมจะไม่ได้ใช้ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราเห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าในไทยเนี่ยตัวนี้ตีเป็นยา ค่ะ อันนี้ก็ช่วยซ่อมแซมกระดูกอ่อนกัน หรือว่าตัว เอ็ม เอส เอ็ม อันนี้ก็จะช่วยลดการอักเสบของข้อต่อนะคะ โววิดา อะโววิดา อย่างที่บอกคือตัวเนี้ยครอบคลุมเกือบทุกกลไกเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งป้องกันการเสื่อมของกระดูกอ่อนนะคะ ช่วยซ่อมแซมกระดูกอ่อน แล้วก็ช่วยเสริมสร้างให้กระดูกอ่อนเนี่ยแข็งแรงนะคะ การเคลื่อนไหวความยืดหยุ่นต่างๆดีขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ ข้อแตกต่างจุดเด่นนะคะของตัวอะโววิด้านะคะ จากตัวอื่นๆในท้องตลาดตัวนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของอะโวคาโดกับถั่วเหลืองในอัตราส่วนที่เฉพาะเจาะจงก็คือ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็มีมาตรฐานสูงมีปริมาณ active เนี่ยค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี การวิจัยการทดสอบทางวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพอธิบายถึงกลไกว่าช่วยป้องกันกระดูกอ่อนยังไงนะคะ ก็คือลดการอักเสบ ลดการเสื่อมสลายการสึกหรอของกระดูกอ่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปช่วย ฟื้นฟูนะคะ เสริมสร้างซ่อมแซมกระดูกอ่อนที่มันเสียหายด้วย แล้วก็ลดการ อันนี้ก็เป็นการ สรุปงานวิจัยนะคะ ในตัวประสิทธิภาพของอะโวคาโดนะคะ หรือว่าตัวอะโววิด้าเนี่ยค่ะ ในแต่ละปีก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมีการศึกษาวิจัยมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยค่ะ ก็คือทำการเปรียบเทียบนะคะ ก็เปรียบเทียบประสิทธิภาพของตัวอะโววิด้าเนี่ยนะคะ ที่ สามร้อย มิลลิกรัม เทียบกับตัวคอนโดรไอตินนะคะ ก็พบว่าทำให้คะแนน WOMAC ลดลง คะแนน WOMAC คืออะไร ต้องบอกว่าคะแนน WOMAC เนี่ยก็คือเป็นเหมือนแบบสอบถามอะค่ะ ไว้สำหรับสอบ ทำประเมิน พูดง่ายๆว่า คุณภาพการรักษาหรือสภาวะของคนที่มีปัญหาโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ วัดในเรื่องของอะไร ก็จะวัดในเรื่องของความเจ็บ เรื่องของความฝืดตึงข้อนะคะ อย่างเช่นตื่นมาตอนเช้าเป็นยังไงบ้างวันนี้อ่ะปวดไหม เขาก็จะให้เป็นคะแนน ยิ่งคะแนนสูง แปลว่านะคะ แล้วก็วัดในแง่ดัชนีที่สาม การทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเดินขึ้นบันไดอะไรเงี้ย รู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ สอบถามไปในแต่ละวันในช่วงระยะเวลาที่ทดสอบนะคะ ซึ่งก็พบว่ากลุ่มที่ทานตัวอะโววิเอ่อมีคะแนน WOMAC Score ลดลง นั่นก็หมายถึง อาการปวด อาการข้อฝืด หรือการทำกิจกรรมต่างๆ แล้วมันรู้สึกไม่สบายเงี้ยลดลงนะคะ มันก็แสดงว่าตัวเนี้ยไปช่วย improve ไปช่วยปรับปรุงให้พวกอาการที่เกี่ยวกับข้อต่อฝืด ข้อต่อเสื่อมเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็การศึกษาในปี สองพันสิบแปด เนี่ย อันนี้ทำการศึกษาในหนูทดลอง โดยเอาหนูเนี่ยมาทำให้เกิดสภาวะข้ออักเสบเนาะ แล้วก็ให้ทานตัวนี้ค่ะ ระยะเวลา สาม สัปดาห์ก็เอ่อพวกค่าบ่งชี้ต่างๆที่บ่งชี้ถึงการอักเสบที่ ปริมาณค่าเหล่านี้ลดลง ส่วนใหญ่ตัวบ่งชี้ที่เขาวัดก็จะเป็นพวกแบบสารไซโตไคน์ในพวกแบบระบบภูมิคุ้มกันที่เวลาร่างกายเกิดการอักเสบแล้วจะหลั่งสารพวกนี้ออกมาค่ะ เขาก็เลยวัดวัดที่ตัวบ่งชี้ตัวนี้ค่ะ ซึ่งมันมีปริมาณลดลงนะคะ นั่นก็แปลว่าร่างอักเสบน้อยลงนะคะ แล้วก็การศึกษาอื่นๆก็อาจจะมีการศึกษาภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภูมิคุ้มกันตัวเอง โรคผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผิวหนังแห้งแข็งนะคะ หรือว่าพวกโรคลำไส้อักเสบแล้วก็แผลที่ผิว ตัวนี้ก็มีประสิทธิภาพช่วยเช่นเท่านี้ค่ะสำหรับไลโปโซมอล ดี สาม